สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนิคมคนเดิมนะครับวันนี้นะครับเรามีกรรไกรตัดเหล็กแผ่นนะครับนำมาเสนอ ครั้งก่อนเรามีถ่ายไปแล้วนะครับมีหลายท่านอยากเห็นว่าเราลองตัดเหล็กช่วยตัดเหล็กให้ดูหน่อยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแล้วก็ถ่าย ตัดเหล็กให้ดู ไม่ว่าจะเป็นเหล็กแผ่นหรือเหล็กเส้นนะครับกรรไกรรุ่นนี้นะครับสามารถที่จะตัดเหล็กแผ่นนะครับ ขนาดฟัน ได้ถึงขนาด สิบสอง นิ้วเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าความยาวโดยรวมก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นิ้ว และข้อดีของรุ่นนี้นะครับข้อดีสุดๆก็คือ มีรูสำหรับที่จะตัด เหล็กเส้น เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นใบมีดเหมือนกัน รุ่นนี้นะครับฟันนะครับมันจะแตกต่างกับรุ่นเดิมก็คือความหนาของฟัน ฟันจะหนาพิเศษ คมกว่าเดิม แข็งกว่าเดิมและเพิ่มเติมก็คือ ตัดได้นิ่มกว่าเดิม สปริงนะครับทำให้เวลาเราตัดแล้วมันไม่มีแรงหนืดดึงกลับได้สะดวก ส่วนฟันนะครับ โค้งสูงทำให้เวลาที่เรานำชิ้นงานครับแหย่เข้าไปเนี่ยแหย่ได้ง่าย และตัวนี้นะครับมีกาดตัวประคอง ปรับขึ้นปรับลงนะครับเวลาที่เราใส่ชิ้นงานเข้าไปในลักษณะนี้ ตัดแล้วมันไม่กระดก อันนี้ และการประกอบของกรรไกรรุ่นนี้นะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าหนึ่งนะครับได้ไปแล้ว ตัว ตัวด้ามนะครับทำจากเหล็กอย่างดีแล้วก็ ตรงที่จับ หุ้มด้วยยางสะดวกยิ่งขึ้นนะครับทำให้เวลาที่เราใช้งานนานๆนะครับไม่เจ็บมือ แล้วก็ควรที่จะต้องยึดกับพื้น มีทั้งสามรุ่นสามขนาดไม่ว่าจะเป็นรุ่นขนาดหกนิ้วแปดนิ้วแล้วก็รุ่นนี้ก็คือรุ่นสิบสองนิ้วราคานะครับเดี๋ยวผมแจ้งให้ที่หน้าเพจหากท่านที่สนใจสอบถามข้อมูลก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กเส้นนะครับขนาดสองหุ่นครึ่งนะครับจริงๆคือรุ่นนี้สามารถที่จะ ตัด เหล็กนะครับได้ถึงขนาดสามหุ่น แหย่เข้ารูนี้ได้เลย แล้วก็ นะครับหากท่านยึดพื้นดีๆนะครับมันจะไม่กระดกนะครับอันนี้เราเรายึดกับไม้ธรรมดานะครับอาจจะมีกระดกบ้างนะครับ ตัดง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กขนาดสามหุนนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะลองตัดดูเมื่อกี้เราลองตัดสองหุนครึ่งแล้วครับพอดีเราได้เหล็กมาแล้วนะครับขนาดสามหุน นี่นะครับ ตัดได้ดีพอสมควร ตัดได้ดีมากๆ เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวจะตัดเหล็กแผ่นให้ดูนะครับตัวนี้เป็นเหล็กแผ่นนะครับหนาอยู่ที่ประมาณสองมิล ตัวนี้อยู่ที่ ขนาด เอ่อ สิบสามนิ้วนะครับเดี๋ยวเราจะตัด ฝั่งนี้และแล้วก็กลับข้างมาตัด เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ว่าได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าสเปคของเครื่องนะครับก็สามารถที่จะ ตัดได้ถึงขนาด เอ่อสามมิลนะครับ ตัวนี้ ตัดได้ง่าย เดี๋ยวผมจะกลับด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ ลองตัดดูหรือว่าเอาเอาแค่นี้ก็ได้นะครับ แค่นี้ลองดูนะครับ ตัดง่ายเบาแรงนะครับได้งานเร็วและได้งานจริง ตัดได้แน่นอน ไม่ว่าจะเหล็กหนาเหล็กบางนะครับไม่เกินสามมิลตัดได้แน่นอนอันนี้นะครับเป็นชิ้นงานที่เราเพิ่งตัด อันนี้ก็เป็นเหล็กหนาขนาดสองมิลนะครับรุ่นนี้สามารถที่จะตัดเหล็กหนาได้ถึงขนาดสามมิล แล้วก็นอกจากรุ่นนี้นะครับเราก็มีอีกสองรุ่นนะครับเดี๋ยวผมขอขนาด มีรุ่นหกนิ้วนะครับแล้วก็รุ่นแปดนิ้วนะครับหากท่านที่สนใจสอบถามข้อมูลนะครับก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด สนใจสั่งซื้อนะครับลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ลงไว้ที่คอมเมนต์หรือส่งมาที่ inbox ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับผมและทีมงานนะครับขอแนะนำกรรไกรตัดเหล็กแผ่นตัดเหล็กเส้น ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ